ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแอปสำหรับดูกล้องบนมือถือนะครับผม ก็ใช้วิธีการติดตั้งแบบเดียวกันกับ Android หรือว่า iOS ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่ ครับ Play Store นะครับเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ พิมพ์ค้นหานะครับผม แอปนะครับ DMSS นะครับ DMSS ก็จะเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ DMSS แล้วก็คลิกติดตั้งได้เลยนะครับ รอดาวน์โหลดและก็ติดตั้งนะครับผม ครับผมพอติดตั้ง Program DMSS ไว้ดูกล้องของ Dahua เรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิกที่เปิดได้เลยนะครับ ก็ ปัดไปทาง ซ้ายได้เลยนะครับ ปัดไปทางซ้ายเรื่อยเลยนะครับ ปัดไปทางซ้ายเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ กดที่ลูกศรชี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงสีน้ำเงินด้านล่างนะครับกดได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็เลือกประเทศนะครับผมอันนี้เลือก Thailand นะครับคลิกที่ Thailand ได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็จะติ๊กถูกขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่โอเค ด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับก็ติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดข้ามนะครับข้ามตรงเทาๆด้านล่างนี้นะครับ มันจะให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับผมอันนี้ไม่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้ก็ได้นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับผม เราก็มาทำการ แอดกล้องนะครับเพื่อใช้สำหรับดูนะครับผ่านมือถือได้เลยนะครับครับผมต่อไปเรามาทำการเพิ่มกล้องนะครับสำหรับดูผ่านมือถือได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนมุมขวานะครับเครื่องหมายบวกด้านบนมุมขวานะครับกดบวกเข้าไปจะมีสแกนนะครับสแกน QR code หรือว่ากรอก SN นะครับแล้วก็เพิ่มด้วยการค้นหาด้วยบลูทูธด้วยตนเองนะครับ แล้วก็แอดด้วย IP นะครับหรือว่าโดเมนนะครับหรือว่าค้นหาบนแลนนะครับผมในที่นี้จะใช้วิธีการสแกนนะครับคลิกที่สแกนนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับให้สิทธิ์นะครับ อนุญาตนะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการสแกนนะครับ QR code อยู่ใต้เครื่อง NVR นะครับ QR code อยู่ใต้เครื่อง NVR นะครับหรือว่าท่านใดที่ ไม่มี QR code นะครับก็สามารถกรอก SN หรือว่า Serial ของอุปกรณ์ได้เลยนะครับ SN ก็จะอยู่ข้างล่างของ QR code อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านใดที่มี SN นะครับอยู่แล้วนะครับก็คลิกที่ Input เบอร์ SN ด้วยมือนะครับก็คลิกที่สีน้ำเงินด้านล่างนะครับท่านใดที่มี QR code ก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมขอเป็นสแกนด้วยมือนะครับ SN นะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกเลข HN นะครับ ครับผมสำหรับท่านใดที่สแกนหรือว่ากรอก HN ด้วยตัวเองนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้น HN ขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็คลิกถัดไปได้เลยนะครับผม ก็นะครับมาเลือกที่ NVR นะครับหรือ NVR แล้วก็ XVR นะครับผม คลิกเข้าไปนะครับแถบด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกอุปกรณ์ของท่านนะครับผมก็จะเป็น NVR หรือว่า DVR หรือ XVR ก็ได้นะครับผม ในที่นี้นะครับจะเป็น NVR นะครับผมคลิกที่ NVR ครับผมต่อไปก็มา ตั้งชื่ออุปกรณ์ของเรานะครับผมก็ตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอันในที่นี้ขอตั้งชื่อว่า P2P นะครับ แล้วก็ test นะครับ T E S T P P2P test นะครับจากนั้นนะครับก็ใส่นะครับรหัสผู้ใช้นะครับผมที่เราตั้งไว้ที่เครื่องบันทึกนะครับผม แล้วก็ถัดไปนะครับ รหัสผ่านอุปกรณ์นะครับผมอันนี้ตั้งรหัสผ่านอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ครับผมในหน้านี้นะครับเราก็มากรอกแค่ไอชื่ออุปกรณ์นะครับตั้งชื่อตามใจชอบแล้วก็ชื่อ username แล้วก็ password นะครับของเครื่องบันทึก NVR หรือว่า XVR ที่เราใช้นะครับผม พอกรอกเสร็จแล้วนะครับให้บันทึกนะครับ คลิกบันทึกที่มุมขวาบนนะครับ รอสักครู่นะครับผม พอขึ้นหน้าแบบนี้นะครับแสดงว่าเพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาคลิกที่โอเคด้านล่างนะครับ ครับผมเราก็จะสามารถ ดูภาพกล้องวงจรปิดนะครับผ่านมือถือได้แล้วนะครับตอนนี้ นะครับ เมนูนะครับก็จะมีนะครับผมก็จะมีด้านล่างนะครับเป็นแบบแสดงภาพแบบ HD นะครับผมหรือว่า HD ก็ได้นะครับก็จะเป็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดเสียงนะครับถ้ากล้องที่เราติดตั้งมีเสียงนะครับผมบันทึกเสียงได้นะครับมีไมค์นะครับก็สามารถเปิดเสียงตรงนี้เพื่อฟังเสียงได้นะครับ ถ้ากล้องของท่านมีมากกว่า4ตัวนะครับท่านก็สามารถเลือก Channel ได้นะครับก็จะมี 4 9 แล้วก็ 16 นะครับผมถ้าเต็ม 16 แล้วจะเป็นการปัดทางซ้ายนะครับก็จะมีกล้องเพิ่มขึ้นมานะครับถ้ามากกว่า 16 ช่องนะครับ Channel นะครับผม โอเคนะครับในที่นี้เราก็จะลองกด 9 ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกล้องเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 9 ช่องนะครับผม ตัวสุดท้ายก็จะเป็นการก็สามารถกดที่ตรงนี้นะครับกล้องเราก็จะอยู่ในแนวนอนนะครับผม ก็จะสามารถทำให้ ดูกล้องที่ขยายใหญ่ขึ้นได้นะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเมนูมีอะไรบ้างนะครับผมเมนูก็จะมี playback นะครับใช้สำหรับการดูย้อนหลังนะครับผม แล้วก็ไมค์นะครับ วิดีโอนะครับใช้สำหรับการบันทึกวิดีโอนะครับขณะที่เราดูไปด้วยนะครับ กล้องนะครับใช้ขณะที่เรา ดูกล้องนะครับเราสามารถถ่ายรูปตัวกล้องที่เราดูได้เลยนะครับผมแคปรูปได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ควบคุมกล้องที่สามารถหมุนได้นะครับเช่น iMute อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ โอเคครับผม สำหรับฟังก์ชัน Playback นะครับผมก็ลองมาใช้งานนะครับก่อนอื่นก็เลือกกล้องที่ต้องการดู Playback ก่อนนะครับผมแล้วก็มาคลิกที่ Playback ครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเมนูด้านบนนะครับผมก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันบันทึกนะครับผมก็จะมีจุดสีฟ้านะครับคือช่วงเวลาที่บันทึกนะครับผมถ้าอันไหนไม่มีจุดสีฟ้าแสดงว่ามันไม่บันทึกนะครับหรือว่าโดนลบไปแล้วนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมถ้าจะดูวันไหนนะครับย้อนหลังวันไหน ก็กดที่ตัวนั้นนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ มันก็จะโหลด กล้องวันที่ตรงนั้นมาให้เลยนะครับผม ก็สามารถถ่ายรูปแคปรูปอัดวิดีโอหรือว่าตัดได้นะครับผม ถ่ายรูป บันทึกวิดีโอแล้วก็ตัดนะครับผมสามารถลากเพื่อดูย้อนหลังได้เลยนะครับผม สามารถลากดูย้อนหลังได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูย้อนหลังนะครับผมผ่านแอป DMSS นะครับผมของDahuaนะครับผมทีนี้ก็กลับไป Live View นะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ กล้องได้เลยนะครับมันก็จะกลับมาเป็นกล้อง 8 ช่องเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าจะดูขยายใหญ่ก็ดับเบิลคลิกที่ หรือกดย้ำๆที่กล้องนะครับตัวนั้นนะครับผมก็จะขยายใหญ่นะครับ อันนี้ก็กลับไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคถัดไปนะครับประเภทนะครับโอเค ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของตัว แอปพลิเคชันนะครับต่อไปเรามาตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมก็มาที่ฉันนะครับด้านล่างนะครับขวานะครับฉัน แล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ Auto Play Not Wi-Fi Network นะครับอนุญาตให้ใช้ข้อมูลมือถือนะครับเวลา เราออกไปนอกสถานที่ไม่มี Wi-Fi นะครับขอสามารถใช้ข้อมูลมือถือนะครับจากเครือข่าย 4G 5G ได้นะครับ อันนี้นะครับก็เปิดไว้นะครับ โอเคนะครับ โอเคแล้วก็ ลองออกจากหน้า Program ดูนะครับปิด Program ไปนะครับ Program ก็จะเป็นรูปหน้าตาสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ DMSS นะครับก็ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับหน้าตาแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเราสามารถกด Play นะครับด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อรับชมภาพสดนะครับ ได้เลยนะครับ อันนี้ดีต้องการเข้าสู่ข้อมูลอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็ตกลงไปนะครับ อันนี้ก็อนุญาตนะครับผมให้เข้าถึงไฟล์ได้นะครับอนุญาต ก็สามารถดูได้ปกตินะครับก็ปรับเป็น HD ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็เพิ่มเป็น กล้อง 9 ช่องนะครับ หรือจะปรับเป็น 16 ช่องก็ได้นะครับผม นี่นะครับก็ปรับเป็น 16 ช่องก็ได้นะครับผม โอเคครับ ครับผมต่อไปเรามาตั้งค่านะครับสมมุติว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับก็มากดที่จุด3จุดตรงนี้นะครับผม มากดที่จุด3จุดตรงนี้เพื่อแก้ไขข้อมูลนะครับไปที่รายละเอียดอุปกรณ์นะครับรายละเอียดอุปกรณ์ นี่นะครับ ก็จะมีบอกต่างๆนะครับ สถานะอุปกรณ์นะครับแล้วก็มาที่แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับมุมขวาบนนะครับ แก้ไข ก็สามารถแก้ไขค่าต่างๆได้เลยนะครับผม ส่งข้อมูลหรือแชร์อุปกรณ์ให้เครื่องอื่นได้เลยนะครับ เครื่องอื่นก็แค่สแกนอุปกรณ์นะครับ QR code นะครับของอุปกรณ์ที่เราส่งให้นะครับ ก็สามารถเข้าดู ครับผมสำหรับการติดตั้งแอป DMSS ของ Dahua นะครับสำหรับติดตั้งดูในอุปกรณ์มือถือนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel